สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ ทำดีเราชมทำชั่วขอด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับ วันนี้เราขอคุยเรื่องคุณแพทองธารเนี่ยลาออกจากหัวหน้าพรรคนะครับ เพราะว่าแหล่งข่าวบอกว่าคุณสุริยะบีบนะครับ แต่ว่าพูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคุณสุริยะเขาจะมาฟ้องนะครับ เพราะว่าตอนนี้บอกว่าจะไปฟ้องพี่ไทยกรแล้วนะครับ ที่ให้ข่าวอย่างนั้นนะครับ เรามาฟังความจริงนะครับ จากแขกรับเชิญของเราเป็นนักวิเคราะห์การเมืองชื่อดังนะครับ พี่ศักดานพสิทธิ์สวัสดีครับพี่ศักดาครับ
สวัสดีครับพี่นุผู้ฟังผู้ชมรายบ้านครับ
อ่ะถามเลยว่าตกลงเนี่ยคุณสุริยะบีบให้คุณแพทองธารลาออกนะครับ บอกว่าถ้าแพทองธารยังอยู่ต่อไปเนี่ยเพื่อไทยเจ๊งแน่นอน คือหาเสียงไม่ได้ คุณแพทองธารเป็นสิ่งชำรุดทางการเมืองอ่ะจริงไหมฮะ
ผมไม่เชื่อว่าคุณสุริยะจะบีบนะบีบได้
อืม
เพราะว่าพรรคเพื่อไทยถ้าพูดตรงๆยังอาศัยตึกที่ชินอยู่คุณทักษิณก็ยังเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยอยู่ฉะนั้นคุณสุริยะเป็นใครที่จะมาบีบลูกสาวคนเป็นเจ้าของพรรคก็คงจะไม่ใช่เรื่องของการบีบอะแต่ถ้าหากว่าการนำคุณสุริยะเข้ามามาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เพราะว่าคุณสุริยะมีเงิน
อืม
ดูแลสสได้ทั้งประเทศในสมัยที่บริหารกระทรวงคมนาคมเลยเข้าจะมามีบทบาทมากเนี่ยอย่างนี้พอฟังได้ครับพี่โน
เอาพูดแบบว่าภาษาชาวบ้านง่ายๆนะเขาบอกว่าในเมื่อคุณสุริยะเนี่ยจะต้องมาจ่ายเงินนะฮะก็คือจะต้องมาเลี้ยงดูสสหรือว่าจะต้องใช้เงินของคุณสุริยะเนี่ยในการเลือกตั้งนะครับซื้อทำป้ายทำอย่างนี้หาเสียงเลือกตั้งเนี่ยคุณสุริยะก็ต้องควรจะมีบทบาทในการกำหนดทิศทางของพรรคเพื่อไทยหรือว่ากำหนดคนที่จะมาลงสมัครหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยไม่ใช่จ่ายเงินแต่ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงไม่มีสิทธิ์ออกนโยบายจริงไหมฮะประโยคนี้ครับที่เขาพูดกัน
อ่า ครับ จริงครับพี่โนคือแน่นอนเมื่อคุณสุริยะเข้ามาโดยหลักการแล้วเนี่ยข้อแลกเปลี่ยนที่จะต้องมอบให้กับคุณสุริยะก็ต้องมีเช่นอำนาจในการตัดสินใจผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งการวางตัวกรรมการบริหารทิศทางการวางแผนนโยบายของพรรคเนี่ยผมคิดว่าต้องให้คุณสุริยะนะเพราะวันนี้การที่จะดึงคุณสุริยะไว้เนี่ยถือว่าเป็นกำลังสำคัญของพรรคนะแล้วคุณสุริยะออกเงินแล้วไม่ไม่ไม่มีบทบาทเลยเลยเนี่ยหลักการเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นการที่ต้องให้บทบาทคุณสุริยะเนี่ยก็ก็ต้องให้อย่างนี้มันไม่ใช่ว่าพอให้บทบาทแล้วหัวหน้าแพทองธารลาออกไปเลยเนี่ยแล้วบอกว่าเป็นการถูกบีบมันก็ไม่ใช่อีกอะ
อืม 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 อ่ะ
อืมถ้าพูดกันจากชาวบ้านเนาะ
คุณแพทองธารไม่ได้ถูกบีบออก เพราะเขาเป็นลูกสาวเจ้าของพรรคยังไงก็บีบไม่ได้ อ่ะ ใช้ตึกชินอยู่
ใช่
อ่ะ ข้อที่สองคือคุณสุริยะเป็นเจ้าของเงินที่จะต้องใช้ในการเลือกตั้งครั้งต่อไป แต่ให้ออกเงินแต่ไม่ให้อำนาจก็ไม่โอเค เพราะฉะนั้นต้องถามพี่ศักดาเลยนะครับว่าการที่คุณแพทองธารเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย มันไปขัดขวางการใช้อำนาจของคุณสุริยะยังไงฮะ
มันไม่ได้ขัดขวางแล้วครับมันเป็นกระบวนการการ rebrand การ rebrand พรรคเพื่อเปิดโอกาสให้เข้ามามีบทบาท ถ้าหากว่าคุณสุริยะไม่เข้ามามีบทบาทสูงสุดของพรรคนะ ก็อาจจะต้องมีตัวแทนเข้ามาบริหารจัดการ
ที่พี่ศักดาบอกว่า rebrand หมายถึงว่าถ้าเกิดคุณแพทองธารเนี่ยยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่เนี่ยมันก็คือภาพมันก็คือยังเป็นภาพเก่าอยู่ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องเปลี่ยนหัวหน้าพรรคเพื่อเป็นการทำให้สร้างภาพใหม่ของพรรคเพื่อไทยให้มันดูทันสมัยขึ้นไม่ได้ติดอยู่กับคุณแพทองธารใช่ไหมความหมายอย่างนี้ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนคุณแพทองธารออกไป
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าไอ้ประเด็นนี้มันยังตามหลอนอยู่นะว่าเพื่อไทยคือสกุลชินน่ะ
เพื่อไทยคือสกุลชินแล้วมันไม่ดียังไงฮะหรือมันเป็นข้อเสียในการเลือกตั้งครั้งนี้
ก็มันเป็นประเด็นทางการเมืองต่อเนื่องมายาวนานเลยว่า คือ คนสกุลชินครอบครองพรรคเพื่อไทยครอบครองพรรคการเมืองมากเกินไปมันเปลี่ยนบทบาทในครั้งนี้เนี่ยการกำหนดทิศทางโดยอดีตนายกทักษิณเนี่ยก็ทำได้ แต่ไม่ควรจะเอา ลูกสาวมาขึ้นหน้าแป้นเป็นหัวหน้า เท่านั้นเองซึ่งเป็นความมุ่งหมายเดิมอยู่แล้วนะ
อืม เออ
มันเป็นข้อตกลงอยู่แล้วนะที่สำคัญเราจะแลเห็นเราจะเห็นได้เลยครับพี่โนว่าการที่ศาลตัดสินแล้วเนี่ยว่านายกอุ๊งอิ๊งไม่สามารถดำรงตำแหน่งนายกได้เนี่ย ถ้าหากมีคนไปร้องต่อว่ากรณีอย่างเนี้ย มันจะเข้าข่ายกฎหมาย ผิดกฎหมายพรรคการเมืองไหม มันก็จะกลายเป็นประเด็นอีกการเอาออกตอนนี้เนี่ยเพื่อให้มุมภาพการเมืองเข้ามาติดตามพรรคเพื่อไทยเป็นลำดับเป็นขั้นตอนไปจนถึงการเตรียมพร้อม การเลือกตั้งไม่ดีกว่าเหรอ เนี่ยเป็นเป้าหมาย
อ่ะ ก็คือถ้าเอาคุณแพทองธารเป็นหัวหน้าพรรคก็มีเสียงในง่ายเข้ากฎหมายเพราะหัวหน้าพรรคต้องเป็นคนเซ็นชื่อคนที่สมัครสสทีนี้คุณสุริยะแกบอกว่าแกคนตระกูลชินวัตรไม่ต้องมาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วคุณพงษ์กวินเอ่อหลานในไส้อะฮะที่คุณสุริยะ
ฮะ ครับ
ปั้นมาให้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานคนนี้จะเป็นหัวหน้าพรรคไหม
ผมว่าไม่ การยอมรับในพรรคเนี่ยนอกจากการมีทุนแล้วมันจะต้องมีทักษะทางการเมืองด้วยนะพี่นุทีนี้พงษ์กวินเนี่ยคุณสุริยะไว้วางใจก็จริงแต่จะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเลยมันก็ต้องถามสมาชิกที่เป็นสสเก่าด้วยว่ารับได้ไหมที่จะเป็นผู้นำ
ก็คือ
เพราะอันนี้มันเป็นภาพลักษณ์ของพรรคเหมือนกันนะ คนนี้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่การเมืองทั้งภายใน ก็ต้องยอมรับด้วยและก็สามารถนำเสนอกับภายนอกได้ด้วย เห็นถึงกึ๋นเห็นถึง สมองด้วยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณพงศ์กวินไม่มีสมองไม่ถึงขนาดนั้นนะ แต่ ในตำแหน่งถึงหัวหน้าพรรคเนี่ยหัวหน้าพรรคใหญ่หัวหน้าพรรคเก่าแก่เนี่ย ผมว่ายังไม่ถึง
กระดูกยังอ่อน พูดง่าย ๆ อะ ทีนี้มันมีตัวเลือกที่
ครับ
ที่สื่อเขาเล็งกันนะ เดี๋ยวจะถามไล่ไปทีละคนเลย คุณสรวงศ์ เทียนทอง ปัจจุบันอายุ ห้าสิบ ปี เป็นลูกของคุณเสนาะ เทียนทอง คนนี้ได้ไหม?
อาจจะอยู่ในลิสต์แต่ไม่น่าถึง
จุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ อายุปัจจุบัน ห้าสิบ ปี เป็นลูกของคุณสมพงษ์ อมรวิวัฒน์ ซึ่งได้ข่าวว่าลาออกจากพรรคเพื่อไทยไปแล้ว แล้วก็เป็นอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย คนนี้ได้ไหม จุลพันธ์เนี่ยครับ
พอเป็นได้ พอไปได้
พอเป็นได้ กี่เปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหตุผลคืออะไรฮะ ทำไมถึงบอกคนนี้พอไปได้
คุณจุลพันธ์เนี่ยตอนเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีบทบาทในการบริหารคุณจุลพันธ์เนี่ยเป็นสสมาแล้วหลายสมัยคุณจุลพันธ์เป็นสสเขตที่ ท่วงทำนองท่าทีในทางการเมืองในการประสานกับพรรคการเมืองต่างๆเป็นไปได้ที่สำคัญเนี่ยพรรษาถึงแล้ว
เผ่าภูมินะครับ อันนี้ก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
คุณเผ่าภูมิเนี่ยด้วยความเคารพท่านก็เป็นคนเก่งเป็นคนหนุ่มอะแต่พรรษาในทางการเมืองความเข้าใจในกลเกมการเมืองมิติการเมืองสังคมเนี่ย ต้องถือว่าไม่มีพรรษาเลยด้วยซ้ำไป
เป็นอดีตข้าราชการแล้วก็ลาออกมา มาเป็นรัฐมนตรีใช่ไหมฮะ จากประวัติ
ใช่ครับ
อีกคนหนึ่งคุณน้ำจิรพรสินธุไพรอะฮะ ปัจจุบันอายุ สามสิบแปด ปี
เป็นไปไม่ได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
<chuckles> ปีศักดาอย่าเพิ่งใจร้ายกับคุณน้ำเขาสิ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยเหรอไม่ให้เขา
เขาสนิทกันนะสนิทกันมากเลย คือคุณน้ำเนี่ยเหมาะสำหรับทำงานสภา ดีกว่าเป็นรัฐมนตรีซะด้วยซ้ำไปแต่ คุณน้ำเนี่ยมีท่วงทำนองการสื่อสารที่ดี สามารถเป็นรัฐมนตรีในเจนที่นายกเป็นคนรุ่นใหม่ได้
อืม
แต่ ฝีมือในการบริหารที่เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมีอะไรล่ะ ไม่ได้ถึงขนาดล้มเหลวแต่ไม่โดดเด่น
ไม่มี ไม่มีไม่เห็น
เอาพี่นุบอกว่าให้ฟันธงตรงๆไม่ใช่เหรอ
อ่ะ ดีแล้ว ดีแล้ว ตรงๆอ่ะ มีคนอื่นอีกไหม ในสื่อให้มาแค่เนี้ย มันมีรุ่น สี่สิบ ห้าสิบ อายุเท่านี้ในพรรคเพื่อไทย มีคนไหนที่น่าสนใจที่คิดว่าน่าจะเป็นตัวเลือกในการเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ถ้าถ้าเราไปมองประเด็นที่คุณสุริยะบอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่อย่างเดียวอ่ะ ช้อยในการถูกเลือกนะ นัดรายชื่อที่โปรยถามมาแบบนั้นเนี่ย ยากมาก แล้วก็จะหาคนในพรรคแบบนี้ไม่ได้เลย และผลที่สุดเนี่ย พอนำเสนอออกมาแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่ที่สื่อสารมาเป็นการเบื้องต้นมันจะเกิดความผิดหวังในนามของพรรคเพื่อไทย เกิดความไม่ศรัทธาซ้ำสองไปอีกนะไหนบอกจะรีแบรนด์เพื่อไทยยกเครื่องประเทศไทยเนี่ยมันกลายเป็นไม่ยกเครื่องมันจะเครื่องพังเลยนะ
อืม พอไปตีกรอบไว้แต่ผลสุดท้ายออกมาเนี่ย
ก็ไป
ไม่ใช่คนใบนี้กลายเป็นคน หกสิบ ขึ้นไปเนี่ย พรรคเพื่อไทยก็จะพัง
ใช่
อย่างงั้นใช่ไหม?
ใช่พี่นุ้ต้องไปดูว่า วันนี้คนรุ่นใหม่ของพรรคเนี่ยมีใครบ้างถ้าหากว่าอยู่ในเกณฑ์ เอ่อ สี่สิบห้าถึง ห้าสิบ หรือห้าสิบห้าก็แล้วแต่ ในพรรคเพื่อไทยแทบจะไม่มีเลยนับคนได้ อ่ะอย่างคนที่เป็นคนรุ่นใหม่และเป็นสสมาแล้ว สามสี่ สมัยอย่างเงี้ยอย่างเช่นคุณอิ๋มธีรรัตน์สำเร็จวานิชเนี่ย ก็ยังไม่ถึงที่จะเป็นหัวหน้าพรรคอันเนี้ยก็อยู่ในวัยเจนนี้อ่า
อือๆ
ที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อนะหรือ ลูกเสแดงเงี้ย ก็เป็นคนรุ่นใหม่แต่ก็ไม่ถึง ลูกท่านสส วิสารเตชะธีรวัฒน์ภรรยา คุณจุลพันธ์เนี่ย ก็เป็นสสหลายสมัยก็ยังไม่ถึง ถ้าเราจะขีดวงว่าต้องเป็นคนรุ่นใหม่ภายในพรรคนะ แคบเกินไปแล้วจะหาไม่ได้เลย
อา
คือคาดเดากันไปอ่ะแต่ เอาเข้าจริงๆเนี่ยมันมันมันไม่ได้เป็นไปตามนั้นไงคนวงในในพรรคเพื่อไทยเขารู้ดี
แสดงว่าคุณจุลพันธ์เนี่ย อาจจะไม่ใช่ แม้ว่าพี่ศักดาจะให้คะแนนเนี่ยมากกว่าทุกคน แสดงว่าคุณจุลพันธ์ก็ยังไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
แต่ผมให้สูงมากเลยนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
อา ได้เป็นไหม ได้เป็นไหม ฟันธงเลย ได้หรือไม่ได้
เอาใกล้ๆกว่านี้อีกสักหน่อยถ้าหาตัวไม่ได้พี่นุ เดี๋ยวเขามีตัวดีกว่านี้อ่ะทำยังไงอ่ะมันเป็นอย่างนี้ครับข้อสังเกตเนี่ยหัวหน้าพรรคครั้งนี้เนี่ยเป็นการยกเครื่องที่จะมารับผิดชอบเรื่องของการ
อา
บริหารจัดการภายใน ซึ่งการบริหารจัดการภายในถือว่าสำคัญไหมสำคัญนะแต่ที่สำคัญกว่าก็คือการมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือก้าวไปเป็นนายกรัฐมนตรีในนามของพรรคเพื่อไทยให้ได้หลังการเลือกตั้ง การเปิดตัวหัวหน้าพรรคไม่สำคัญเท่ากับการเปิดตัว ว่าที่นายกรัฐมนตรีของพรรค
อะ
ฉะนั้นต้องแยกสองประเด็น
โอเค เข้าใจ เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาจะประหลาดกับพรรคอื่น
อืม
คือพรรคนี้เนี่ยหัวหน้าพรรคอาจจะไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายกก็ได้ เหมือนสมัยคุณ
ครับ
เอ่อ ยิ่งลักษณ์ หัวหน้าพรรคก็ไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายก เพราะฉะนั้นเข้าใจ หรือกรณีล่าสุดก็คือคุณชลน่านเป็นหัวหน้าพรรคก็ไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายก อะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งหัวหน้าพรรคเนี่ยเราไม่ต้องไปโฟกัสมันมากนัก เพราะว่าจริงๆหัวหน้าพรรคมันไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายก แต่ถามว่านิดหนึ่งว่าหัวหน้าพรรคเนี่ยคนใหม่เนี่ย ถ้าเขาตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ย การทำงานเขาก็ต้องอยู่ under ของคุณสุริยะที่เป็นเจ้าของเงินใช่ไหม
ไม่
อืม
แต่ต้องหารือร่วมกัน
ทำงานร่วมกัน
ทำงานร่วมกัน
ใครใหญ่กว่า
อีกคนออกสมองอีกหัวหน้าพรรคโดยภาพรวมก็ต้องใหญ่กว่าสิ แต่เป็นการให้เกียรติกันมากกว่ามั้ง
เออ
ลงทุนด้วยเงินลงทุนด้วยแรงลงทุนด้วยสมองอะไรเงี้ย อืม หัวหน้าพรรคเนี่ยก็คงจะต้องเห็นชอบร่วมกันกับคุณสุริยะในฐานะที่จะเป็นทุนให้กับพรรคในการดูแลการเลือกตั้ง สอง
อืม
หัวหน้าพรรคคนนี้ก็คงจะได้รับความเห็นชอบเห็นด้วยว่าเหมาะสมแล้วล่ะจากสมาชิก ที่สำคัญข้อสามก็คือผ่านความเห็นชอบของเจ้าของพรรคตัวจริง
อ๋อ ก็คือคุณทักษิณ
มันมีสี่ปัจจัย อ่า อ่า มันมีสี่ปัจจัย
ครับ
วันนี้เนี่ยถือว่าคุณทักษิณก็ต้องอาศัยตัวแทนเพื่อจะสร้างพรรคขึ้นมาใหม่ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ต้องการเอาคนสกุลชินแท้ๆที่เป็นสายเลือดแท้ๆแท้ๆนะวงเล็บนะ เข้ามาดำรงตำแหน่งตรงนี้ เพราะมันจะเกิดเป็นประเด็นในการสร้างวาทกรรมในการหลอนพรรคเพื่อไทยไปตลอดแต่มีความจำเป็นที่จะต้องเอามาเพื่อบริหารจัดการเตรียมการในงานธุรการตามกฎหมายพรรคการเมืองกฎหมายการเลือกตั้งต่างๆ
อืม
คู่กับคุณสุริยะ
อืม
ฉะนั้นมันต้องผ่านความเห็นชอบสามส่วนนะครับ
ครับ อ่ะ คุณทักษิณเห็นชอบ คุณสุริยะเห็นชอบ สมาชิกในพรรค ในพรรคเห็นชอบ และรวมถึงต้องขายได้ อ่ะ ทีนี้ต้องถามนิดหนึ่ง หัวหน้าพรรคไม่ใช่คนในตระกูลชินวัตร แต่แคนดิเดตนายกสามคน หนึ่งในนั้นจะต้องเป็นตระกูลชินวัตรใช่หรือไม่
คนที่เป็นญาติกันถือว่าเป็นคนในตระกูลไหม
ใช่ ถือว่าเป็นคนในตระกูล
ถือว่าเป็นคนตระกูลอย่างนี้มันก็จะอาจจะต้องมีความเกี่ยวพันซึ่งก็ไม่ผิดนี่ เหมือนกับพรรคภูมิใจไทยนะพี่นุ
โอเคครับ
เหมือนกับพรรคภูมิใจไทยถ้าหากจะมีคุณชัยชนกมาเป็นแคนดิเดตนายกก็ไม่เห็นมีคนในตระกูลของชิดชอบมาเป็นแคนดิเดตไม่เห็นมีใครว่าล่ะ
โอเค
คือมันไม่ปะทะตรงๆเบี่ยงออกไปบ้างอย่างนี้มันก็ใช้ได้
โอเค แสดงว่าจะต้องมีคนในตระกูลชินวัตรเนี่ยมาเป็นแคนดิเดต
ครับ
งั้นต้องถามพี่ศักดาเลย ในเมื่อคุณสุริยะเนี่ยทุ่มทั้งแรงกายแรงใจแรงสมอง แล้วรวมไปถึงการทุ่มเงินในการใช้ในการเลือกตั้งครั้งนี้ คุณสุริยะจะได้เป็นแคนดิเดตเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองหรือเบอร์สามครับ
เวลาตั้งแคนดิเดตเนี่ยมันมันไม่มีลำดับเบอร์นะแต่ตั้งได้สามสามารถเสนอชื่อได้สามคนแต่สุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่สถานการณ์ตอนไหนจะหยิบคนไหนขึ้นมามันไม่ได้เป็นเรื่องที่กฎหมายกำหนดว่าคนหนึ่งคนสองคนสามซึ่งถึงแม้กำหนดไปเนี่ยพอถึงเวลาหน้าไซต์มันอาจจะไม่ใช่ย้อนกลับไปดูว่าตอนที่ตั้งแคนดิเดตสามคนเนี่ย คือ คุณเศรษฐา คุณแพทองธาร แล้วก็คุณชัยเกษมพอถึงเวลาเนี่ยเดิมทีจะเอาคุณชัยเกษมขึ้นมาแต่คุณชัยเกษมตอนที่จะเข้ามาเนี่ยตอนนั้นก็ยังมีกำลังวังชาที่ดีนะ หลังจากนั้นไม่ได้คุณชัยเกษมก็ตกไปคุณแพทองธารพาดเข้ามาเลยเห็นไหม
เข้าใจเข้าใจ
แล้วเวลาหาเสียงเนี่ย หลายคนก็ยังพูดเลยหลายคนก็ยังคิดเลยคุณแพทองธารเป็นนายกคนที่หนึ่งแต่ปรากฏว่าพอผ่านการเลือกตั้งไปกลายเป็นคุณเศรษฐาขึ้นมาก่อนเห็นไหม
อืม
ฉะนั้น การมีนายกสามคนที่เสนอรายชื่อ มันก็อยู่ในท่วงทำนองที่จะต้องรอการตอบรับด้วยเหมือนกัน ในทางการเมือง ว่า
อืม
เวลาไป ไปนำเสนอ สมมุติถ้าเปรียบเทียบนะอุปมาว่าเป็นสินค้ามีสินค้าสามอย่างเนี่ย คนชื่นชมคนหยิบคนแตะคนมองอันไหนมากกว่ากัน แต่ที่สุดมันขายเป็นแพ็คกันแหละ พอถึงเวลานั้นก็แพ็คนั้นน่ะควรจะได้ขึ้นมา ซึ่งมันจะต้องผ่านความเห็นชอบภาพรวมเพื่อเมื่อเป็นนายกแล้วภาพลักษณ์ของรัฐบาลจะต้องดีต่อไปอีก ไม่ใช่ถึงเวลาแล้วไปหักมุมหักเหลี่ยมเวลาหาเสียงบอกเขาว่าเป็นหนึ่ง พอถึงเวลาเอาคนที่สามขึ้นมามันก็ไม่ใช่ ฉะนั้นในทางการเมืองกลยุทธ์ยุทธศาสตร์ในทางการเมืองนำเสนอแบบควบคู่หน้ากระดานแถว สามกันไป แล้วถึงเวลานั้น
อืม
ดูแล้วท่วงทำนองใครดีก็เอาคนนั้นขึ้นมาก่อนเพราะมีความเชื่อว่าสามคนมีโอกาสถูกหยิบใช้ได้ตลอดเพราะอาจจะไม่ได้มีใครคนใดคนหนึ่งที่ได้เป็นนายกและเป็นแบบถาวร
ก็พูดง่ายคือมีตัวเลือกสามคนไม่ได้มีการเรียงลำดับหนึ่ง สอง สามนะฮะเพราะฉะนั้นสามคนจะเอาคนไหนแล้วแต่สถานการณ์คำถามสุดท้ายถามพี่ศักดานะครับคุณสมศักดิ์เทพสุทินไม่น้อยใจเหรอครับไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายกในเมื่อตีคู่มาพร้อมกับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ เอ๊ะถามเขี่ยไปเนี่ย
<laughs> ผมคิดว่าท่านสมศักดิ์เนี่ยเกรงใจและให้เกียรติคุณสุริยะมากฉะนั้น คุณสุริยะได้ก็เหมือนคุณสมศักดิ์ได้ คุณสุริยะอยู่คุณสมศักดิ์ก็อยู่ แต่ถ้าไม่เอาคุณสมคุณสุริยะไว้อะ มันก็เปรียบเสมือนไม่เอาคุณสมศักดิ์ด้วย ฉะนั้นผมมองในประเด็นที่พี่นุถามเข้าใจเนี่ย เพื่อจะให้คนฟังได้เข้าใจมากขึ้นวันนี้คุณสุริยะอยู่คุณสมศักดิ์อยู่และพอใจแล้วครับ
ครับอ่ะแสดงว่าคุณสุริยะเนี่ยในใจลึกๆก็อยากเป็นนายกนะเพราะว่าเคยนั่งนายกรักษาการอยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะฮะอาจจะติดใจอยากเป็นนายกตัวจริงใช่ไหมครับ
พี่นุครับใช่ครับพี่นุครับถ้าเราย้อนไปเมื่อยี่สิบปีที่แล้วยี่สิบสี่ปีที่แล้วสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เลขาธิการพรรคไทยรักไทยคนแรกรู้ไหมใคร คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะ
ก็ จำได้สองห้าสี่สี่จำได้
เป็นคนที่นายกทักษิณไว้วางใจมากที่สุดเหมือนกันนะ อ่า
จำได้
แม้คุณสุริยะ และก็คุณสมศักดิ์จะ ไปอยู่พรรคไหนยังไงก็แล้วแต่ตามสถานการณ์ก็ยังไม่โกรธยังไม่เคืองแค้นกันเลย แล้ววันนี้กลับมาเป็นใหญ่กลับมาบริหารด้วย ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยคุณสุริยะเนี่ยถือว่าเป็นโปรไฟล์ที่ดีที่สุดแต่เพียงแต่ว่าคุณสุริยะเปิดตัวเปิดประเด็นเร็วไปนิดนึงในมุมมองผมนะว่า เขาเองอาจจะไม่เหมาะสมสำหรับการนำพรรค คือคุณสุริยะพูดเองว่าผมเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมอยากจะให้คนรุ่นใหม่ดูคล้ายกับคุณสุริยะปฏิเสธนั่งหัวโต๊ะไปซะแล้วถ้าสถานการณ์จำเป็นก็หาทางสื่อสารสมัย และคุณสุริยะมาเป็นหัวหน้าพรรค ก็ไม่เป็นไร
โอเค งั้นแสดงว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่หาคนรุ่นใหม่ไม่ได้ และคุณสุริยะก็นั่งเสียบมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ คุณทักษิณขาดคุณสุริยะไม่ได้
ครับ
แต่ประเทศไทยขาดคุณสุริยะได้นะครับ อยากให้พี่น้องประชาชนทุกคนเข้าใจนะครับ อ่ะ วันนี้ขอขอบคุณพี่ศักดานพสิทธิ์นะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่นุครับผู้ชมผู้ฟังครับ
เมื่อ ยี่สิบสี่ ปีที่แล้วนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คุณสุริยะเป็นเลขาพรรคไทยรักไทยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่า ยี่สิบสี่ ปีผ่านมา คุณสุริยะจะมาเป็นแคนดิเดตนายกนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับคุณสุริยะ แต่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจสำหรับประเทศไทยนะครับ เรายังมีนักการเมืองหน้าเก่าๆวนเวียนไป ยังวนกันมาอยู่อย่างนี้ ประเทศเราก็อยู่กันอย่างนี้ครับ อ่ะ ถ้าคุณสุริยะจะกลับมาเป็นนายกได้จริงๆ คราวนี้ขออย่างเดียวนะครับ ขอผลงานที่คนไทยจับต้องได้นะครับ ขอผลงานที่เป็นเชิดหน้าชูตา ที่เวลาเราพูดถึงคุณสุริยะแล้ว เราจำ ผลงานของท่านได้นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมา ยี่สิบ บาทตลอดสายท่านทำไม่ได้นะครับ เอ่อ ถนนพระรามสองจะเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านทำไม่ได้นะครับ อ่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร ก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมในการถามได้จันนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือ ไลน์ แอท ทีวี เก้าเก้าเก้า